พี่น้องชาวปีเถาะครับในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ไปคือเมษายนพฤษภาคมและก็มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวงจรชีวิตของชาวปีเถาะคือเรื่องของ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านจะผ่านเหตุการณ์บางอย่างที่มัน ทำให้ชีวิตของท่านหักเหเปลี่ยนแปลง หรือว่าเราจะมองถึงฟ้าหลังฝนจะดีขึ้นนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในปีเถาะเป็นอย่างไรในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ไปนะครับมาดูกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีเถาะทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ไปหรือว่าเป็นไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือตั้งแต่เดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมและก็เดือนมิถุนายนนะครับจะมีรายละเอียดมีเรื่องของโชคชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงมีแนวทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่น้องที่เกิดในปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนะครับก็มาดูกันนะครับดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการดูการชมควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ในวงกว้างๆโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับก็ขอให้ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับสำหรับท่านที่ชอบในการที่จะรับฟังและรับชมเรื่องของการพยากรณ์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังเข้ามาดูมาชมและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าชีวิตของคนที่เกิดในปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนะครับในช่วงสามเดือนเมษายนพฤษภาคมและก็มิถุนายนจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเจาะกันทีละเรื่องนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางการแก้ไขว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องของการงานกันเลยนะครับว่างานของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงสามเดือนนี้เป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่ทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็นพระราชินีเหรียญนะครับคือสถานะนะครับภาพรวม แนวทางนะครับวงจรชีวิตของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ไปนะครับภาพรวมเบื้องต้นนะครับพื้นฐานแล้วนะครับท่านยังมีความมั่นคงนะครับมีสภาพของการงานที่ดี มีการเงินที่ดีนะครับสถานะต่างๆยังอยู่ในระดับที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งของ คนทำงานอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจ ประกอบอาชีพอิสระนะครับซึ่งมีความมั่นคงดีอยู่การติดต่อการค้าขายการทำงานของท่านนะครับยังรักษามาตรฐานรักษาความมั่นคงของตัวเองไว้ได้นะครับจะมีวงจรของการเงินนะครับที่เกิดขึ้นมาที่ไหลเข้ามานะครับทำให้งานของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงสามเดือนนี้นะครับยังมีระดับที่น่าพอใจนะครับบางคนก็จะบริหารธุรกิจการงานใหญ่ๆขึ้นมาแล้วมีความมั่นคงขึ้นมีการขยายงานมีการสร้างโอกาสของการทำงานขึ้นมาในช่วงนี้ด้วยนะครับหรือว่าคนที่เป็นระดับพนักงานนะครับก็ยังมีแนวทางที่ดีที่ท่านจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากเจ้านายจากผู้ใหญ่นะครับให้มีความมั่นคงมีงานที่ดีทำมีความก้าวหน้าต่อไปด้วยนะครับคือรักษามาตรฐานของตัวเองในส่วนเบื้องต้นของ ดวงนั้นนะครับยังถือว่าดีอยู่นะครับเอาประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะครับมีห้าไม้เท้านะครับอันนี้เป็นลักษณะของความขัดแย้งนะครับความขัดแย้งซึ่งเกิดขึ้นมาในการทำงานของท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ทำงาน ติดต่อกับคนเยอะๆมีวงจรของการงานที่เคลื่อนไหวที่ต้องเจอหน้าคนเยอะๆด้วยนะครับอันนี้ก็อ่าก็เป็นแนวทางนะครับท่านอาจจะมีความขัดแย้งความไม่พอใจรวมทั้งถึงการทะเลาะวิวาทขึ้นมาด้วยในช่วงเดือนต่อจากนี้ไปนะครับในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ไปตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับใครที่ต้องทำงานร่วมกับคนเยอะๆก็ขอให้ระมัดระวังส่วนของความขัดแย้งไว้ด้วยนะครับอาจจะความเห็นไม่ตรงกันนะครับพูดคุยก็ไม่เข้าหูกันตกลงกันไม่ได้ ทำให้งานของท่านเกิดสภาวะของชะงักงานด้วยนะครับดังนั้นแม้ว่ามันงานของท่านนะครับภาพรวมจะดีนะครับแต่ว่าอุปสรรคในส่วนนี้อาจจะเกิดขึ้นมาในเส้นทางของการทำงานของท่านนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานร่วมกับใครก็ตามก็ขอให้ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับดีกว่าที่จะปล่อยให้เกิดความขัดแย้งความที่มันขัดแย้งกันรุนแรงขึ้นมาทะเลาะวิวาทหรือว่ามีอุปสรรคขึ้นมาเพราะความเห็นไม่ตรงกันก็จะส่งผลเสียมากกว่าที่จะเป็นผลดีด้วยนะครับหรือว่าถ้าเผื่อว่าท่านต้องเดินทางไปไหนมาไหนในการที่จะต้องพบปะผู้คนเยอะๆด้วยนะครับก็ขอให้มีความระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนคือใจเย็นๆนั่นแหละนะครับจะคุยจะเจรจาหรือว่าจะทำอะไรก็ขอให้ใช้เหตุผลใจเย็นไว้ก่อนนะครับพี่น้องที่เกิดในปีเถาะนะครับ ประการต่อมานะครับเรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะครับเป็นหก ถ้วยนะครับเอางานยังดีอยู่นะใช่ไหมครับคือโอกาสของการงานถ้าเผื่อว่างานในช่วงเวลาก่อนหน้านี้หรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับ ชาวปีเถาะยังถือว่าโชคดีนะครับที่มีโอกาสจะได้แก้ไขงานที่ผิดพลาดงานที่ไม่มีความก้าวหน้างานที่มีอุปสรรคนะครับให้ได้ย้อนกลับไปแก้ไขในส่วนนั้นแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับปรุงนะครับแล้วก็จะมีความสำเร็จในส่วนที่เกิดข้อผิดพลาดไปด้วยนะครับช่วงสามเดือนต่อจากนี้ไปนะครับงานจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานเสริมด้วยนะครับงานการค้าการขายหรือว่างานที่ใช้เวลาสั้นๆแต่ว่าสามารถที่จะทำเป็นกำไรมีผลประกอบการที่ดีได้นะครับเพื่อนฝูงแนะนำเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสเกี่ยวกับการทำงานขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับงานจะเข้ามาเยอะด้วยนะครับสถานะของการเงินก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับพอมีงานมีเงินก็จะดีขึ้นนะครับคือสามารถแก้ไขอะไรที่มันผิดพลาดแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับอันนี้คือส่วนของการงานนะครับพี่น้องชาวปีเถาะครับว่างานของท่านโดยมาตรฐานแล้วนะครับก็ยังมีความมั่นคงดีมีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับแต่ว่าแต่ว่าก็จะมีส่วนที่ควรระมัดระวังคือเรื่องของการ ความขัดแย้งเรื่องของความผิดพลาดบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากการตัดสินใจการเจรจาการตกลงส่วนนี้ควรที่จะระมัดระวังอยู่ด้วยนะครับต่อไปเราก็จะมาดูส่วนอื่นๆเป็นการประกอบว่างานของท่านที่ว่าดีอยู่แล้วยังจะเดินหน้าต่อไปในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ การเงินนะครับชาวปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนะครับมาดูกันว่าสถานการณ์ของการเงินเป็นอย่างไรนะครับในช่วงสามเดือนต่อจากนี้นะครับเรามาดูส่วนที่หนึ่งนะครับเป็น ทาวเวอร์นะครับเป็นตึกที่มันพังลงนะครับพี่น้องชาวปีเถาะนะครับสถานการณ์เกี่ยวอยู่เกี่ยวกับการเงินในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ไปนะครับท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นแบบจำนวนเยอะๆโดยที่เราไม่ได้ต้องการไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องมีนะครับอาจจะเกิดขึ้นมาโดย รวดเร็วปัจจุบันทันด่วนด้วยนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องที่เกิดในปีเถาะนะครับว่าให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับคืออาอาจจะป้องกันตัวเองนะครับไม่ประมาทเวลาเราจะไปไหนมาไหนนะครับเพราะว่าท่านมีเหตุจะต้องจ่ายเงินเยอะๆด้วยนะครับดีกว่านะครับป้องกันระมัดระวังจะเดินทางจะไปไหนมาไหนก็ขอให้มีความระมัดระวังขับรถออกต่างจังหวัดในช่วงสงกรานต์นะครับอันนี้ก็ควรระมัดระวังเพราะว่ามันมีเหตุให้ต้องจ่ายทรัพย์เสียเงินแบบรวดเร็วขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ถ้าเผื่อว่าท่านนะครับรู้ตัวเองไม่ประมาทนะครับก็จะทำให้ลดเรียกว่าลดโอกาสของความเสี่ยงส่วนนั้นลงไปนะครับเพื่อให้สถานภาพของการเงินของท่านยังมีความมั่นคงอยู่นะครับคือไม่จำเป็นก็ไม่ควรจ่ายจะดีกว่านะครับประการต่อมานะครับเรามาดูส่วนที่สองของการเงินนะครับเป็นสี่ดาบนะครับคือการประคับประคองการพยายามที่จะรักษาความมั่นคงค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูแลในส่วนที่ มีอยู่นะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มพูนขึ้นมาโดยที่เราไม่ไม่ไม่ต้องการไม่ปรารถนาจะเป็นการดีที่สุดนะครับค่าใช้จ่ายบางส่วนครับอาจจะรวมไปถึงค่าดูแลเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องชาว ปีเถาะนะครับก็ขอให้ดูแลส่วนสุขภาพฟื้นฟูนะครับประคับประคองตัวเองนะครับในช่วงนี้นะครับคือ ในช่วงโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนนะครับป้องกันนะครับหรือว่าเริ่มต้นแบบมีความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอะไรที่มันจะสูญเสียหรือว่าเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองในช่วงนี้ด้วยนะครับเอาต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามของการเงินนะครับยังมีแนวทางนะครับถ้าเผื่อว่าเราสามารถระงับการป้องกันนะครับแนวทางของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับในการที่จะ มีเส้นทางของการเงินนะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับเงินของท่านก็จะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นนะครับมีที่ไปที่มาของการเงินเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับคือโอกาสของการสร้างรายได้นั้นมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าท่านก็ต้องระมัดระวังสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดนั่นแหละการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมาจากการงานที่มีผลตอบแทนที่ดีขึ้นมีผลประกอบการของทางธุรกิจมีเงินปันผลที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลให้ สถานะของการเงินของท่านนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับมีรายรับมีรายได้ที่เพิ่มคูณขึ้นมาที่ดีขึ้นมีโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับในขณะที่เราบอกว่าการเงินดีขึ้นเราก็ต้องระมัดระวังในส่วนที่มันมันอาจจะเกิดขึ้นมาคือไม่ประมาทนะครับอาจจะเสียทรัพย์ในส่วนนี้ด้วยนะครับก็ขอให้เป็นแนวทางของพี่น้องชาวปีเถาะด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของความรักนะครับสภาวะจิตใจนะครับจะเป็นอย่างไรคนปีเถาะหรือว่าคนปีกระต่ายในช่วงเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับเรามาเริ่มต้นจากส่วนที่หนึ่งนะครับเป็น สี่ถ้วยนะครับความไม่พอใจในเรื่องของความรักนะครับอันนี้คืออาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอาจจะมีปัญหาโน่นนี่นั่นเข้ามานะครับจุกจิกนะครับคือจะว่าเรื่องใหญ่ก็ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่พอใจกันขึ้นมาบางเรื่องบางอย่างเหตุการณ์บางสถานการณ์แล้วว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจกันนะครับอาจจะคุยไม่เข้าใจตกลงกันไม่ได้หรือว่ามีข้อบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการที่จะสื่อสารถึงกันในกันนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวปีเถาะนะครับในช่วงต่อจากนี้ไปก็ขอให้ใจเย็นๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะครับจะคุยกันจะแลกเปลี่ยนทัศนะหรือว่าจะทำอะไรนะครับเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับขอให้มองตากันนะครับปรึกษาหารือกันมองความเข้าใจร่วมจะดีกว่านะครับดีกว่าที่จะปล่อยให้เหตุการณ์บางอย่างเล็กๆน้อยๆมันมันเดินหน้าต่อไปแบบมีไม่มีไม่มีที่ไปที่มาหรือว่ามีแต่ความคลุมเครือในใจนะครับจะส่งผลให้ให้เกิดความไม่สบายใจนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนของความรักด้วยนะครับคืออ่า The Fool นะครับ The Fool คือการที่ บางทีก็เอาแต่ใจตัวเองด้วยนะครับบางทีก็จะไม่สนใจนะครับบางทีก็อยากจะ ทำอะไรที่มันสบายๆบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับความรักด้วยนะครับก็ขอให้เอาบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ดีในช่วงเดือนเมษายนเดือนแห่งการท่องเที่ยวที่หยุดงานเยอะๆนะครับมาคุยกันเรื่องของความรักด้วยนะครับอ่ะค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะครับใช้บรรยากาศของการเดินทางออกต่างจังหวัดไปพบปะญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่นะครับคุยกันดีๆแล้วก็จะมีทางออกที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวว่ากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเกี่ยวกับความรักนะครับเป็นพระราชาถ้วยนะครับอันนี้ก็คือผู้ใหญ่ด้วยนะครับอ้างอิงถึงผู้ใหญ่อ้างอิงถึงการท่องเที่ยวอ้างอิงถึงการที่เราจะทำกิจกรรมอะไรดีๆร่วมกันนะครับเป็นการเติมความรู้สึกเป็นเติมไฟให้ชีวิตด้วยนะครับก็จะทำให้พี่น้องชาวปีเถาะนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะครับอาจจะหันหน้ามาคุยกันตกลงกันเข้าใจกันแล้วก็ค่อยๆประคับประคองกันเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีๆของชีวิตได้นะครับคือความรักนั้นอาจจะมีปัญหานะครับแต่ว่าเราสามารถแก้ไขได้คือทำความเข้าใจกันนะครับตกลงกันทำสัญญาใจกันหรือว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยด้วยนะครับไกล่เกลี่ยประนีประนอมหรือว่าท่านอาจจะมี พึ่งพาผู้ใหญ่นะครับอาจจะมีดีๆนะครับมีงานที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเกี่ยวกับความรักเป็นการที่คุยกันตามประเพณีตามจารีตทุกต่างเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลให้ความรักของท่านจากความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับกลายเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นมาด้วยนะครับก็ขอเป็นแรงใจให้พี่น้องชาวปีเถาะที่กำลังปรารถนาถึงความรักด้วยนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สี่นะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของแนวทางเรื่องของการแก้ไขตลอดจนเส้นทางของชีวิตในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ไปนะครับเรามาเริ่มต้นจากส่วนที่หนึ่งนะครับคือสาม อ่าสามไม้เท้านะครับอันนี้เป็นเรื่องของแนวทางแล้วนะครับในสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของการงานที่อาจจะมีความขัดแย้งเรื่องของการเงินที่มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่นักนะครับทีนี้เรามาดูว่าทางออกทางเดินนะครับคือเริ่มต้นจาก สามไม้เท้านะครับคือการพบปะการเจรจาการตกลงนะครับการทำสัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับเรามาดูส่วนของเรื่องงานนะครับพี่น้องชาวปีเถาะนะครับมีโอกาสที่จะได้ ทำสัญญางานใหม่ๆด้วยนะครับใครที่รอคอยงานนะครับใครที่รอคอยโอกาสใหม่ๆนะครับก็มีแนวทางที่ดีขึ้นที่ฟ้าหลังฝนจะค่อยๆเปิดขึ้นมานะครับจะสดใสขึ้นท่านจะมี คนที่ร่วมงานใหม่ๆมีการปรึกษามีการตกลงกันมีการที่จะมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามานะครับอันนี้เป็นเรื่องของแนวทางที่เริ่มเปิดกว้างขึ้นนะครับโอกาสของการงานของท่านก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีความมั่นคงต่อไปใครที่เคยมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการงานไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะมีทางออกนะครับมีทางเดินที่ดีขึ้นจะมีความสมหวังรอคอยอยู่ข้างหน้าบางคนก็จะถือโอกาสนี้นะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับเรียนรู้แนวทางต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้งานของท่านมีความก้าวหน้ามั่นคงต่อไปด้วยนะครับเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเผื่อว่าท่านรอคอยการที่จะพบเจอกันนะครับก็อาศัยช่วงเวลานี้นะครับเดินทางไปพบปะกันคุยกันนะครับพบปะญาติผู้ใหญ่ตกลงเจรจาหรือไม่บางคนก็อาจจะมีการสู่ขอกันตามประเพณีด้วยนะก็เป็นไปได้นะครับเรื่องของความรักก็จะดีขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับงานเงินความรักเริ่มเปิดทางขึ้นมานะครับชาวปีเถาะนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นหกเหรียญนะครับการเงินนะครับวันนี้มีรายรับมีรายจ่ายด้วยนะครับท่านจะได้เงินเข้ามาแล้วก็จะมีจ่ายออกไปมีการทำบุญมีการจัดสรรมีการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเงินของท่านก็จะมีได้เข้ามาด้วยมีการจ่ายออกไปด้วยมีการจัดสรรดีๆนะครับก็จะทำให้สถานะของการเงินของท่านนะครับจะมีสภาพที่ดีขึ้นนะครับค่อยๆทำค่อยๆดูแลค่อยๆแก้ไขก็จะมีผลที่ดีต่อเส้นทางชีวิตของท่านด้วยนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับ The World นะครับนี่คือฟ้าหลังฝนอย่างที่หมอฮักบอกนะครับเส้นทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงสามเดือนนะครับอาจจะเจอความยุ่งยากความสับสนความวุ่นวายสเปะสปะชีวิตที่เจอแต่อุปสรรคนะครับแต่ว่านะครับพอพายุชีวิตผ่านพ้นไปนะครับท่านก็จะมีโอกาสได้เจอบรรยากาศใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆนะครับเรื่องที่ดีๆค่อยๆเกิดขึ้นมานะครับเส้นทางของการงานของท่านก็จะดีขึ้นนะครับการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ความรักก็จะสดใสขึ้นมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอันนี้คือโอกาสดีโอกาสของฟ้าหลังฝนที่พี่น้องชาวปีเถาะนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ชีวิตของท่านนะครับจากสิ่งที่ไม่เคยดีนะครับไปสู่อะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่เป็นแนวทางที่ใครๆก็ปรารถนาครับถ้าหากว่าเราเจออุปสรรคก็ขอให้สู้นะครับสู้แบบมีสติสู้แบบมีความมั่นคงไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็จะมีโอกาสดีๆในการที่จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะครับอันนี้คือแนวทางของคนที่เกิดในปีเถาะนะครับหรือว่าปีกระต่ายในช่วงสามเดือนนี้นะครับคือเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ใบสุดท้ายนะครับคือการสรุปนะครับแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในปีเถาะนะครับว่าจริงหรือไม่มีอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องมีสิ่งใดที่เรายังไม่ได้พูดถึงหรือว่าเป็นการสรุปอย่างไรนะครับเรามาดูกันว่าใบสุดท้ายนะครับเป็นอย่างไรนะครับเป็นพระราชานะครับพระราชาไม้เท้านะครับนี่คืองาน ที่ยังมีความมั่นคงที่พร้อมจะมีความมั่นคงที่พร้อมจะประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องชาวปีเถาะนะครับเพราะฉะนั้นสามเดือนนี้นะครับชาวปีเถาะนะครับมีโอกาสดีที่จะรักษาความมั่นคงของการงานของท่านใครที่รอคอยงานนะครับยังมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ที่จะสร้างงานใหม่ๆใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่สิ่งที่ใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับท่านยังมีโอกาสนะครับที่จะก้าวหน้าไปสู่จุดนั้นให้ได้นะครับรักษามาตรฐานชีวิตรักษาระดับของคุณภาพชีวิตของตัวเองนะครับท่ามกลางปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับมากน้อยก็สุดแต่ละคนที่อาจจะเจอซึ่งก็คงจะไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับภาพรวมสรุปรวมนะครับท่านยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นที่ดีนะครับเริ่มต้นจาก พระราชินีเหรียญนะครับมาสรุปที่ พระราชาไม้เท้านะครับคือเงินกับ การงานของท่านนะครับยังมีโอกาสที่จะรักษาคุณภาพรักษามาตรฐานให้เดินหน้าต่อไปนะครับระหว่างการเริ่มต้นจนกระทั่งถึงที่สุดของการพยากรณ์นะครับในช่องว่างระหว่างชีวิตของท่านนะครับอาจจะมีเรื่องหลายๆอย่างเกิดขึ้นมานะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นรสชาติของชีวิตนะครับพี่น้องชาวปีเถาะนะครับก็ขอให้ใช้สติไม่ประมาทระมัดระวังในเส้นทางของวงจรชีวิตของท่านในช่วงสามเดือนนี้นะครับเพื่อที่ท่านจะผ่านพ้นปัญหานะครับให้ได้เจอสิ่งที่ดีๆนะครับความมั่นคงของชีวิตมีงานมีเงินมีความรักมีสุขภาพที่ดีขึ้นกันทุกคนนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายในช่วงสามเดือนนะครับเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมและก็เดือนมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไตรมาสที่สองของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็พยากรณ์ไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตคนที่เกิดปีเถาะนะครับว่าเส้นทางวงจรชีวิตของท่านจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวปีเถาะที่เข้ามาดูนะครับใช้วินิจวิจารณานะครับพิจารณาให้นะครับดีๆนะครับไตร่ตรองด้วยความ รู้ความสามารถและว่าสติปัญญาของท่านนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีไปปรับใช้กับชีวิตของท่านนะครับอะไรที่หมอฮักพยากรณ์ไม่ถูกใจกับท่านนะครับก็ขอให้อภัยกันด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้หมอฮักขอลาไปก่อนนะครับขอพี่น้องชาวปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาดูมาชมตลอดจนพี่น้องญาติมิตรทุกท่านนะครับขอให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นอันตรายทั้งหลายทั้งปวงไปให้ได้ทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขมีความสมหวังในหน้าที่ของการงานการเงินขอให้มั่นคงร่ำรวยขึ้นความรักก็ขอให้สุขสมหวังกันทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพก็ขอให้แข็งแรงนะครับผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้นะครับสวัสดีครับ